ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เรามาดูวิธีการประกอบชุดลูกปืนวันเวย์ของสปาร์คหนึ่งสามห้ากันนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าในตระกูลของยามาฮ่านะครับไม่ว่าจะเป็นเฟสสปาร์คเรนโบว์สปาร์คแซดสปาร์คอาร์สปาร์คเอ็กสปาร์คนาโนนะครับฟินนะครับอ่าสปาร์คร้อยสิบห้าไอฟินจูปิเตอร์สปาร์คหนึ่งสามห้านะครับประกอบเหมือนกันเลยนะครับทุกท่านนะเพียงแค่ว่าในรุ่นเก่าๆรุ่นแรกๆนะครับจะมีสปริงตัวเดียวแต่ท่านสามารถใส่สามตัวได้เลยนะครับทุกท่านนะอ่านะครับเราประกอบแบบนี้เอาด้านสปริงขึ้นบนนะครับเราวางลงไปในร่องเฉียงนะครับมันจะมีร่องเฉียงอยู่นะครับแล้วก็ให้เรานะครับเอาสปริงไปใส่นะในส่วนเทคนิคการใส่สปริงนั้นนะครับก็แล้วแต่ความถนัดของอาจารย์ช่างแต่ละท่านบางท่านอาจจะใช้กาวร้อนหยอดนะครับให้ติดกันกับถ้วยลูกปืนไว้นะครับค่อยดันสปริงลงนะครับแต่ของผมนะครับจับใส่แบบนี้กันเลยเพราะว่าเราทำจนชินแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิธีการใส่ของเราก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับนี่ก็คือสูตรและก็วิธีการใส่นะครับชุดลูกปืนวันเวย์ครัชก้อนนะครับของตระกูลยามาฮ่าเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแค่ว่าจะมีสปริงหนึ่งตัวหรือสามตัวถ้าเป็นรุ่นเก่าๆในตระกูลสองจังหวะจะเป็นลูกปืนหกเม็ดนะครับเป็นสปริงเกลียวยาวนะครับดึงวนนะครับทุกท่านนะมันจะแตกต่างกันแต่เทคนิคหลักการทำงานไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางนะครับให้กับพี่น้องได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวิธีการใส่นะส่วนอาการสตาร์ทวืดก็เกิดมาจากชุดสปริงพวกนี้หลุดหรือว่าถ้วยลูกปืนไฟเบอร์มันแตกนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับรถที่ชอบออกตัวกระชากออกตัวกระโดดนะครับมักจะแตกเสมอนะครับทุกท่านนะ